คู่ครองเรามีศีลห้าไหม
กินข้าว
อ่า มีวิธีการเลือกคู่ครองเพราะจะอยู่กันได้ตลอดทั้งในภพนี้และในสัมปรายะ
ไข่ต้ม แจ่วปลาร้า
ศรัทธาศีลจาคะ จาคะเสมอกันไหมเสียสละแบ่งปัน
อันนี้มี ต้มเผือกต้มแล้วก็ผักในสวน
สี่ปัญญาสี่ข้อเอง เราต้องสอน
ทานข้าวไปด้วยธรรมะฟังธรรมะไปด้วยนะคะกินข้าวค่ะ
ลูกเรา ถ้าจะเลือกคน ไม่ใช่เลือกที่ฐานะหรือเลือกที่
ข้าวเหนียวก็
ความที่เราแหมชอบหรืออยากเฉยๆ
ล้นติ
ดูตรงนี้ด้วย เพราะว่าถ้าดูมุมอื่นเนี่ย อาจจะอยู่กันไปไม่ยืดยาว พระพุทธเจ้าเนี่ยมองขาดกว่าเรา
จากกำหนด
นะมองทะลุเพราะท่านมี
จะกินเท่านี้ จะได้ไหม
เรียกว่าท่านเป็นสัพพัญญู ท่านรู้ทุกเรื่อง และท่านทราบกรรม ที่จะนำสัตว์ไป สัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ข้อสุดท้ายคือมอบมรดกให้ตามเวลา ตามเวลาอันสมควรก็พิจารณา ทีนี้ลองไปดูหน้าที่ของครูอาจารย์ต่อศิษย์ศิษย์ต่อ ครูอาจารย์ ทิศเบื้องขวาคืออาจารย์อันศิษย์พึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ ด้วยการลุกขึ้นยืนรับ มีความพร้อมในการที่จะช่วยเหลือ แค่ แค่ช่วยครูเนี่ยถือของเนี่ย นะบางทีเด็กยังมองไม่ออกนะ การช่วยเล็กๆน้อยๆกิจอันนี้เราต้องฝึกเป็นพื้นฐานด้วย การ ให้เขามีมีกิจกรรมในการดูแลช่วยเหลือกันนะ อย่าง คนที่เข้ามาบวชเป็นพระในวัดเนี่ย เราต้องดูแลอุปถากดูล้างเท้าการเก็บกวาดเช็ดถูดูแลครูอาจารย์ พอกลับไปเนี่ยเขาจะเริ่มสำนึกว่าโอ้โหขนาด ครูอาจารย์ ที่วัดเรายังทำให้เลยแต่พ่อแม่เราไม่เคยทำ กลับไปพวกนี้ก็ไปดูล้างเท้าให้พ่อแม่ช่วยพ่อแม่ถือของอะไร พ่อแม่งงบอกว่าเอ๊ะ ลูกรู้สึก <laughs> ดูแลพ่อแม่ดีขึ้น บางทีพอ เอาลูกมาบวชแล้วได้ประพฤติข้อวัดปฏิบัติการดูแลอุปถากครูอาจารย์ซึ่ง พระศาสดาเนี่ยให้ มอง อาจารย์หรืออุปัชฌาย์เนี่ยว่าเปรียบเหมือนพ่อนะอ่าเปรียบเหมือนบิดา ให้ดูแลกันอย่างนี้ และอุปัชฌาย์หรืออาจารย์ก็ให้ดูแลลูกศิษย์ให้ตั้งจิตไว้เหมือนกับลูก เป็นอย่างนี้ ด้วยการลุกขึ้นยืนรับ สองด้วยการเข้าไปยืนคอยรับใช้ เราควรจะ ฝึกนักเรียนว่าเออเข้าไปถามพ่อแม่บ้างซิว่าเออมีอะไรให้ลูกช่วยบ้างไหมอ่าอย่างเงี้ย ซึ่งทั้งชีวิตอาจจะยังไม่เคยเลยก็ได้ พ่อแม่ก็จะรู้สึกดีแล้วก็จะช่วยแบ่งเบาลดภาระ พ่อแม่ ข้อต่อไปก็คือ ด้วยการเชื่อฟังอย่างยิ่ง อ่าด้วยการเชื่อฟังอย่างยิ่ง เราเป็นลูกเนี่ย อาจารย์สอนลูกก่อนเลยว่า ในช่วงที่เป็นลูกเนี่ยฟังพ่อแม่ไปก่อน นะต้องมีความเคารพมีความเชื่อฟัง ส่วนใหญ่เด็กๆจะคิดว่าพ่อแม่หัวล้าสมัยแล้วเราเป็นคนรุ่นใหม่ ทุกยุคนะมันก็รุ่นใหม่หมดนะสมัยพวกเราเป็นเด็กเราก็บอกเราคนรุ่นใหม่
กินข้าวด้วยกันค่ะ
ไอ้พวกเด็กๆ